ากเลยค่ะ สวยมากชอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถนิสสัน Almera ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น EL นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ และสำหรับสีเทาสีนี้นะคะ ก็จะมีค่าสีด้วย 5,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถของคุณจำเริญนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะพาไปชมรอบๆคันกันนะคะว่า คุณจำเริญนะคะ ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณจำเริญก็เลือกเป็นสเกิร์ตของ Drive68 นะคะ Drive68 ก็จะเป็นสเกิร์ตแบบนี้เลยนะคะ เป็นกันชนติดชิ้นใหญ่นะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าจะติดสติกเกอร์สีแดงนะคะ มีเพจด้วยนะคะเป็น Drive68 นะคะ ตรงด้านข้างตรงนี้ตรงไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะติดสติกเกอร์สีแดงเช่นเดียวกันค่ะ และยังมีลวดลายรังผึ้งแบบนี้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากๆค่ะ คันนี้คุณจำเริญก็ติดตั้งไฟตัดหมอกให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ คันนี้ผึ้งก็จะแถมเป็นแม็กปัดเงาให้แบบนี้นะคะ เป็นแม็กปัดเงา two-tone ค่ะ สีดำเงาตัดด้วยสีเงินแบบนี้นะคะล้อแม็กขอบ 15 นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่ LED ด้วยนะคะสำหรับรุ่น EL ค่ะ รุ่นนี้ผึ้งก็จะแถมกันสาดให้ด้วย 4 ชิ้นนะคะ ฟิล์มกรองแสงที่คุณจำเริญเลือกนะคะ ก็จะเป็น 60% รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มของเซรามิกไฮคูลอย่างดีเลยนะคะ ที่ผึ้งแถมให้ เดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตด้านข้างกันบ้างค่ะ สเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ คาดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ และยังมีคำว่า Drive68 ค่ะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 15 แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังคันนี้ผึ้งก็จะแถมเป็นสปอยเลอร์สีดำเงาแบบนี้ให้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถด้วยค่ะ คันนี้นะคะ สเกิร์ตด้านหลัง คุณจำเริญก็จะเลือกเป็นท่อเหมือนท่อใบไม้แบบนี้นะคะ เป็นท่อสเตนเลสค่ะ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะ ด้านหลังและติดสติกเกอร์สีแดงคาดนะคะ มีคำว่า Drive68 ค่ะ สีดำด้านตัดด้วยสีเทานะคะ สเกิร์ตชุดนี้ก็ดูสปอร์ตและเท่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวผึ้งพามาดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ คันนี้ผึ้งก็จะแถมเป็นถาดวางของท้ายรถให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่น EL นะคะ ก็จะได้เป็นล้ออะไหล่แบบนี้เลยนะคะ พื้นที่กว้างนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆค่ะสำหรับรถนิสสัน Almera ของเรานะคะ เดี๋ยวผึ้งพาเพื่อนๆไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะว่าคุณจำเริญเลือกเบาะสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพึ่งพามาชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณจำเริญก็จะเลือกเป็นเบาะสีดำล้วนนะคะ ตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลยค่ะ สีดำล้วนตัดด้วยสีขาวก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีไหน ผึ้งก็มีเบาะให้เลือกหลายแบบนะคะ มีหลายสีให้เพื่อนๆเลือกค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ3ก้านแบบนี้นะคะ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เครื่องเสียงก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ผึ้งก็จะเปลี่ยนเป็นหนังสีดำให้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าคอนโซลเกียร์ ผึ้งก็เปลี่ยนเป็นสีดำให้หมดเลยนะคะ ทั้งคันค่ะ แต่งให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวผึ้งพาไปย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีด้านหน้ารถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ผึ้งก็เปลี่ยนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังของรถนิสสัน Almera ของเรานะคะ ก็กว้างมากๆค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถนิสสัน Almera ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ที่พักเท้าแขนผึ้งก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังก็ยังมาพร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ สวยแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจที่จะออกรถสวยๆแบบคุณจำเริญแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาผึ้งได้นะคะ ที่เบอร์ 0617423994 นะคะ หรือจะ add ไลน์มาคุยกับผึ้งก่อนก็ได้ค่ะ ผึ้งยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทั้งเรื่องรถและเรื่องแคมเปญรถโปรโมชั่นรถนะคะ สามารถปรึกษาได้เลยตลอดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผึ้งจะพาไปชมคลิปท้ายคลิปนะคะ เป็นบรรยากาศการส่งมอบของคุณจำเริญนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปติดตามแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผึ้งก็อยู่กับพี่จำเริญและพี่อ้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่จำเริญกับพี่อ้อยวันนี้ก็มารับรถวันนี้นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปสัมภาษณ์พี่อ้อยกับพี่จำเริญนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้
ชอบมากเลยค่ะ สวยมากชอบ
ได้ของแถมครบไหมคะ
<laughs> ครบค่ะครบค่ะ
และการบริการเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับการบริการดีมากค่ะชอบค่ะ
ก็ยังไงถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ ก็แนะนำลูกค้ามาได้นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้พี่ทั้งสองนะคะ เดินทางโดยปลอดภัยสำหรับคันนี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ